ไปนะนี่เพลแล้ว
เห็น
นี่ อันเมื่อวานว่านี่มึงนะ
นี่รออยู่
มันมา
อือหือสามตัวครึ่งหม้อเนาะเฮ้ย
อ๋อ
ต้นเยอะนี่เลยพักเนาะ
ตอนเนี้ยตอนแบบ
ว้า เล็กดี
สะใจเลย
ถ่ายก่อน
เอาใจไปตำเขาแล้วแล้ว
ปีเพชรนั่น
ละแกงเขาก็ได้ คือสิสุกแล้วเดี๋ยวอ้อตักกินข้าวแรงก่อนพี่น้อย
อืมไปบัดนี้จำไหม
ท้อ เกลือ เกลือหมูเกลือหมู
ทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวละม่อน ยามบ่ายๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็พักผ่อนได้เฮิงเติบละได้ระยะหนึงละพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ไปหาอยู่หากินคือเก่าว่าละมื้อนี้ก็ได้ ช่วงนี้ก็ค่ำเติบละประมาณ บ่ายสองกว่าๆพี่น้องเอ้ย ส่วนทีมงานเฮาไป หมดแล้วละเหลือแต่ บ่าวละม่อนกับบ่าวสอนพี่น้องเอ้ยส่วนบ่าวสอนเป็นนอนอยู่ เฮาก็สิได้ไปหาอยู่หากินคือเก่าว่าละพี่น้องเอ้ย อ่ะ เป็นเรื่อยๆก็รับเบิ่งรับชมกับ ทีมงานบ่าวละม่อนนั่นละพี่น้องเอ้ยว่าสิมานจำเริ่มมื้อนี้ก็ได้ ไป เบิ่งปลุกบ่าวสอนก่อนเป็นละไปนำบ่ สอน ไปบ่
ไป
ไป
เต็มแล้ว
บ่สอนนอนหลายพี่น้องเอ้ย ตรงนี้เราก็ได้เดินทางออกจากบ่อนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แต่บ่สอนเป็นอยู่บ่อนพวกเราออกไปก่อนเพิ่นก่อน อ่ะไปเรื่อยๆก็ติดตามเบิ่งกับบ่าวละม่อนเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิมานเพิ่นแน่ นั่งดัก กระแตหรือว่ากระไนลงมากินน้ำ ค่ำนี่ละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็ค่ำละห้าโมง มันจะห้าหกโมงอะละ นกหนูน่าจะ ลงมากินน้ำนี่นะ เดี๋ยวเราก็นั่งดักนี่ก่อน วิวว่ามันสิลงมากินหรือบ่นะ แต่นกเห็นบินมาอยู่นกนะหลายอยู่ ค่ำเติบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิหาเลาะคืนกลับบ้านก่อนบัดนี้ เฮาก็ยังมีพอเพิ่นเลยพอแต่กระเหาะแต่มีพอได้ยิง กระเหาะกระใน แต่ได้ยิงกระในตัวหนึง พี่ถือพี่น้องเอ้ย นะ ติดตามเบิ่งกับบ่าวละม่อนไปเรื่อยๆละพี่น้องเอ้ย ไป จบนกกินน้ำยามแลงพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงเขาฮ้องตอนนี้ ถ้านกน้อยลายแห้งนกน้อย ห้องนี้น่าจะมีปลาลายพี่น้องเอ้ย มอนมอนเห็นลายอยู่ปลาก็ได้ เราก็เอามา เส้นทางบนอยู่บนเสาเฮาละพี่น้องเอ้ย บนพักเฮาละ อยู่ว่าทีมงานเอามาหรือบ่ ได้ประมาณนะ กันไหน
อาหารเป่า
<laughs> ประมาณนี้จ้ะประใจบ่
บ่มันใจบ่ใจขึ้นได้
ตอนใช่
ทีมงานเอามาแต่เฮามี
นั่นน่ะ
ยานแล้ว
ยิ่งก็ฮ้อไปถือบ่
ต้องเออบ่
ไม่ได้ยิงของ ทีมงานนะพวกยิงของ เข้ารัดมายำรัดมาบ่อนนี่ยำมันมากกินข้าวอยู่บ่อนนี้
ยิ่งก็ฮ้อตัวนึงมีถือ
โชว์นะ
<laughs>
โชว์นี่
โชว์มีโชว์เลย
อันนี้จะมันชูงโพด
หมอน่ะเลาะมาทางพุ่นน่ะหมอจังเบิ่งเอา
มันถ่ายคลิป
อันนั้นมันมานะมันมาถ้าพูดหนูว่าอันแถวดัดพาดขึ้นโค้งไม่ใช่แกงเครือบ่อครับ
มาหาแกงเครือบ้าก็เห็นละหมู่มัน เทียนมาแต่แกมเต้าอะหมอ
เก๊ะลูกมึงเก่งสมบูรณ์สมบูรณ์
อ้าวบ่โคเฮาก็บอลมอนตามเคยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วบอลมอน
โค
โคบ่
โคชื่อพวกบง ก็พิมพ์ใจช่างมานะ ใจช่างมา
ไม่ค่อยจะพูดงามว่ะ พอไหลมันงั้นก็มีพูดได้ ไหล รถก็มี
ไปเพิกกกยิงเป็นเบ้อ
เอามาอยู่นี่มัน มูนีจะจบอยู่
เออ วลามอนมันก็จ้วเป็นเป็นตัวเป็นตัวโคได้เพิ่นนะ
โคโคคือเก้ามาเลย
เออ เฮ็ดมดกินมดน้ำบ่เฮ้ยสามตัวนะบ่
โอ้ยมีห้าตัวก็จะเฮ็ดห้าตัวอยู่เลยนี่
เออฟังฟังมา
<laughs>
ทำกระโตนั่นแหละพูน่ะกินตัวนึงน่ะมันเลวเวิ้งนั่น มันเรียบร้อย
เสื้อหายเดียวโพด
ตัวโอนปะนะ ปันไปได้ไปได้กันยัง ไข่คนโลเลโลเลโลเลอยู่
โอนพอดี
แน่เนี่ยผ่านมาละ
โอนพอดีงามได้โอนก็ได้ ว่าละ
เกี่ยวเอาหมูไอ้แกใช่ป่ะโอ้ได้
คิดว่าเพิ่นเอาหมูมา
มีท่อหมูเลยสุไปนะนี่เพลเลย
เห็น
นี่ มันเมื่อวานว่านี่หมูนะ
นี่รออยู่
มันมานำมา ตัวนี้อยู่โดนมันยิง พกหมูคำนั่นน้อง มันรัดดุดตับ เบียงโตมันมันจ่อไป ย่างไปละน้อง ดูมือนี่มือเวลันมันเมื่อเป็นนี่ทบมือ
แวะเข้ามานี่นะ
เอามา
คืออารมณ์นั่นล่ะ
กันในเฮาก็ฟักแล้วแล้วล่ะ
แต่เงินก็กล้าเฮ็ดบอก
เดี๋ยวเฮาสิปรุงเลยบัดนี้
อือสามตัวครึ่งหม้อเนาะเฮ้ย
อ๋อ
ต้นเยอะดีเลยพักเนาะ
ตอนเยอะนะตอนแบบ
ว้า ลึกดี
สะใจเลย
ถ่ายก่อน
เข้าใจไปตำเขาแล้วแล้ว
มีเพชรนั่นแหละการเอามีเพชรกะ ผักบงในโคตล้างเอาบ่
ล้างไหม
มามาล้างคือ อันนั้นคนนี้มันจะชุกก่อนที่ยังเอาลงนะ
ชื่อผมดีก็ได้นั่นเปิดใช่ไหม
แล้วแต่
นั่นเปิดบ่ผักบงนี่นะ
โทรศัพท์เป็นตัว
อืม
นั่นนะอยู่นั่นแหละนะ
ใส่คู่เลยนะ
เลยว่ามอน
นะ
ปรุงแล้วล่ะ
ย่าง นี่เป็นหนูชื่อ
เสียหลายแซ่บหลายวะ
อ่า
มันมอนจะปรุงนะคือคือเชฟโน
เชฟเชฟน้อยบ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
เป็นจิโก้จิก่อน
โคก่อนค่อย ค่อยแก่
เอาผักบงนี่เฮ้ยเอาแน่ผักบงอยู่นี่ก็มีคือมีเปาะฉะนั้น
โอ้ มันชุกมันเสียน้ำ
เอาผักบงพี่ว่ะ
เออ
เสียบงทำบ่
เอาเชื่อมดนี่บ่เฮ้ย
แล้วแต่
ว้าด้วยสมมตินี่เชื่อ
โอ้คู่กันไหนสิบกบงบ่
อืม
อืม
โอ้สุดแซ่บเลยเนาะ
เชื่อมดดอกเชื่อมดดอก
แซ่บอยู่แล้ว เอาปรุงแล้วล่ะเดี๋ยวสิไป
ตัวเดียวว่ากับปูนะ
โคก่อนบัดนี้
ผิดปกตินะก็ไปกินส้ม
กินวะวะตัวเดียวนี่ตัวกิน
เออทำกินที่เจ้าพวกเรา
จุ่มประเดะ
โอ้ เชื่อ
ประเดะนะเพื่อไป
ไปเชื่อแบรนด์เฮ้ย ไปกินส้มมะขามนี่
ผักบงมันหั่นนะบ่ผักบงเลย
ย่างได้ท่านในหั่นในผักบงเลย หั่นบ่เฮ้ย
หั่นละ
หั่นไม่หั่นถึงหั่นเฮ้ยมา ผักบงอยู่พี่นี่
มัดบ่สามารถ
เพิ่มน้ำก่อนค่อยเชื่อผัก
หมดแนวโคมลูกพี่
เบิ่งเงาบุเรนี่เทปคนเดียวนี่ บนป่าว่าเท่านี้เยอะนี่ก็โตนะเต็มละ
ป่ามาเจอป่าน้ำทางยักษ์
นี่ปุ๊ งานอย่าบนเลยเนาะ พ่อมีพ่อเปิดเปิดแต่ละคนอย่าน้ำทางน้ำทางมาละ
มันนั่นเปื่อยเดี๋ยวผักบงอันนี้ได้ มื้อนี้อีดำประมาณแล้วเนาะโตเนาะ
อ่ะเสื้อพักก็ได้วันนี้นะ
โคกันในใส่ผักบงโอ้สุดยอดเลย
เป็นมวยทางห้างเนาะ
หมดแล้วละแกงเขาก็ได้ คือสิสุกแล้วเดี๋ยวอ้อตักกินข้าวแรงก่อนพี่น้อยเพราะว่าช่วงนี้ก็ดึกเติบละ สุกเป็นที่เรียบร้อยเอาไปใส่ตักก่อน
มาได้มาได้มาได้ ว่าเทชนีบ่นี่นะ
โย
เทถ้วยใหญ่เฮานี้
อ่าตัวใหญ่แล้ว
เอาเอาเลยจ้ะบาทเดียวสบายเลย อืมไปบัดนี้จำไหม
ท้อ เกลือเกลือหมูเกลือหมู พูดแล้ว
จำไหม
คนทาง
จำไหมนายพาน
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวแรงกับทีมงาน แซ่บๆน้ำเดียว บ่ชอนจะวีเว้าวีป้าเบิ่งมึงได้จ้ะ
บ่กินนั่งเยอะครับ
ลืมเปิดเฟซ <laughs> ไปเริ่มสอนแซ่บบ่
ก้อยหมดตอนนี้บ่มอนเห็ดละแซ่บแล้วนะมีตีดอก
เอา ว่าว่าคืนนี่ละบัดนี่
ขยองกินมื้อเสร็จนี้
เอ้ย
แซ่บ
ย้องเป็นได้บ่สอนได้คันมี
แซ่บไปแล้วไม่แซ่บความดีกินนี่
คันมีย้องบ่ค่อยไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
นอกจาก
ส่วนเฮาอิ่มละเลยแต่บ่สอนโพดบ่สอนกินหลายหั้นก็ว่าค่อยกินหลาย
เวลาจะให้กินภาพจะให้คลิปอยู่
หมดแล้วหม้อ
มามาเถอะมั่วกินหมดแล้วเดี๋ยว
บ่มอนมันกินตั้งแต่ตอนค้างหม้อพู ตอนจ้าเพิ่งกิน
ฮะ เอาเฮ็ดไปนำกินไปนำ <laughs> เพื่อเฮ็ดแล้วอิ่มพี่น้องเอ้ย
ชอบตับตอบไส้กินหมดเลย
เอออย่าพังเชื้อบ่ใจใจลามน้ำก็อิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยทรงนี่ก็ดึกเติบละ เฮาก็สิได้ไปหาการก่อนกับบ่สอดสองคน ส่วนทีมงานก็บ่ใจแล้วก็ บ่ทนบ่าวพิมพ์ใจน่ะไปก่อนแล้วล่ะ เออในพานเป็นเผาบ่อนท่าเฮาสิไป เพิ่นว่าอันเฮามาส่งเฮามาแต่เพิ่นสิไปต่อนะ นี่มีคนเผาบ่อนก็เลยเป็นเผาบ่อน อ่ะเฮาก็สิไปกับบ่สอนสองคนละพี่น้องเอ้ยไปหาการก่อน ไปหาการก่อน ไปหา การบ้างกินมาผีโพนพี่น้องเอ้ย มีฮู้ว่ามันสิมานสิได้อยู่บ่ การมาก็เหิงเติบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ได้พอบางใน แต่เฮาก็ ยิ่งตกแล้วล่ะ เฮาเอาก่อน แต่เฮาก็มีไปฮอดจุดหมายปลายทางเฮาซำมื้อนี้ ไปสอนไปยิงหนูตกอีละเดี๋ยวเฮาเอาก่อนพี่น้องเอ้ย เอาออกมาละพี่น้องเอ้ย หนูแน่แล้วก็บ้างแน่ได้สองตัวแล้ว บัดนี้เฮาสิเลาะมือไฟสายเว้าสอนเพิ่นหมดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเหลือแต่อันเฮา ได้แต่สองตัว เป็น มาฮอดที่พักเฮาละบัดนี้ ไฟสายไปสอนเม็ดคักเม็ดแหน่เลย ก็เลยพาเดี๋ยวมา ทีมงานเฮา มาแล้วล่ะเหลือแต่บ่าวคนใช้ นอนเวลาทีมงานเขาก็ได้ ไปชอนน้ำน้ำอยู่บ่
บ่อาบแล้ว
ไปชอนสามมื้อแล้วมั้งมีอาบน้ำมื้อนี้
อาบ วันนี้อาบได้วันนี้แหละ
อาบบ่
มันนี้เมื่อแห้งได้
นั่นแหละเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเช้ามื้อที่สามมาละพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ยังแต่เช้าอยู่นะ ส่วนทีมงานเฮาก็ทันละตื่นอยู่นะนี่
หนูจักโมงจักยามสิบเอ็ดโมงแต่เช้าอยู่
ก็ จะน้อยเฮาสิ นึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนเฮินเบาต้นเป็น
เหมาทน
เบาทน <laughs> เบาทนจีน กะในแล้วก็บ้างแน่ที่เฮาไปการเมื่อคืนนี่ละ
หนู
ตื่นสายแน่น้อยนึงมื้อ มื้อนี้นะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นอนดึกเที่ยงคืนกว่าๆพี่น้องเอ้ยนั่น
ไปลิ้นชาก็ต้องเมื่อคืนนี้นะมาดึกนะ
บ่ได้
มารอบสองแล้วดึกอยู่บนนะ
คน
หาอีพ้นเพิ่นเอาลงมากินแล้ว
หักคบโค
คืนนี้แวะชาหาชาก็ต้องโหลด
เออเบาทนเป็นจี้
เออ ประมาณนะ
กันในก่อน
มดมาเชื่อ
เอาว่าอยู่หนึ่งเข้าเบาทนเป็นญาตินาทีแต่ย่าละเออบ่ทนเป็นหนึ่ง
จานกองเราออกมาเมื่อกี้นี่
ไว้เท่าชาวบ้านละมอนเลย
โอ้ยบ่ทนเป็นญาตินาทีละ
จีก็ได้แล้วล่ะ นึกเข้าไปเลยนึกเข้าแล้วยังเฮ็ดเฮ็ดกิน ถ้าในผ่านมานั่น
เปิดมาละ
เป็นเพลมอน
เออทนเป็นหนึ่งเข้าก่อน จากข้าวสุกสิได้เฮ็ดกินมื้อนี้
เราว่าใคร
เฮาสิเฮ็ด
สวรรค์
แกงกบซื้อมาโบบมื้อนี้
ออกไปประมาณนี้
แต่ในพานกองเพิ่นแต่ละมานะพี่น้องเพิ่นไปลัดเช้ากะ
บ่ได้
แต่ซุ่มค่อยบ่ได้ไป สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วบัดนี้ถ้าในพานกอง ในพานพองเพิ่นนัดสิบสองโมงมา แต่ยังมีเห็นมา บ่ชอนบ่เป็นพ่อโคมื้อนี้นะ
บ่ได้เป็นนะค่อยเป็นพอเป็นได้
ฮะ
มาละมอนเก้าล่ะ
บ่ละมอนบ่
ที่มือแซ่บเด้
ฮะ กินสีมือบ่ชอนก่อนมื้อนี้
โอ้ย
เยอะ
เป็นโชว์สีมือก่อน
ตัวสีมือแล้วมันนี่
เมอ
ถ้าเราเคยกินสีมือบ่ชอนจักตะ
โอ้ยโป้เอามือเลยมือใช่เออเออเปิดไปกิน
ได้นำแซ่บเด้อบ่ชอนเด้อ
หนูจะเก้า ไปบีเอาได้หนูเลย
มันนี่เฮ้ยก้อนมันก็บักพลึกนึงได้
เห็นกันได้
เออแต่พ่อมันจังมีชิมมีทิมมันเป็นแต่แซ่บอะไรเฮ้ย
โอ้ชุด พุ่งกบไม่เลยว่าแซ่บ
แกงเขียวโบกนี่บ่กบนะ
อืมเล่รถโบมันนะเล่กับพารถ บีมันเฮ้ยป้าตัวฉันเถอะ
อ๋อได้บีมันนะ
ว่าติใช่มาโบกอีกแล้ว
เฮ้ย
นะ อ้าวติเพิ่นเพิ่นเป็นพ่อกุ๊กนะเอ้า อาชาก็ชื่อเด
มือจะมักดินนี่เนาะ
อืม มา
บ่บ่ว่า ด้วยความหวังดีเด้จ้ะ อย่านำผงชนะเชตามันข้าว
ป้าสี ว่าจะดีให้เพื่ออาสาด้วยเรียกมาบนะเฮ้ย
แต่ยังเล่เหรอ
ยาวเชื่อจีนะเฮ้ย
เอามาโว้บีบีเชอร์กับบีแช่ด้วยมาเท่านั้นนั่นเนี่ยเชอร์
เนี่ย บเลย เชื่อกำลังแล้วว่ามานี่นะบบ
เออโคมชุแล้วเทศตำรา
ชื่อมาคิดเดียวใช่มาแล้วบ้าง
มานี่ตามไหมมาคิดนะ ช่วยตามนะช่วยสีมือนะ
ฮะ
แต่ไม่ช่วยเดียวแล้วไว้
ถ้าโชว์ชีมือแล้วตามมาคิดเถอะ
มันง่ายแต่บอย
เออมีญาติแล้ว
ปลาปลาสามปอก
มาบมันอ่อน
ปลาสามปอกโคเก้ามานี่
มาคิดดิบเม็ดบ่มาคิดดิบเนาะ
เอากินข้าวก็ได้ มันเลยก็เอาเลยก็เอา
อืมทุกไหมล่ะ
พอป่ะ เอาเลยละนะ
โอ้หนูกับมันจะเจอ
เอาอีก เจอป่ะ
ลองบ่
เมียนเนี่ยป่ะ
ทำแก้วเชื่อ โคกกบก็ สร้างบ่ใจเสียงดัง คนที่ร้ายเสียงดังอยู่ใจนะ สร้าง มาชอนใจดีนะมาชอนเนาะคนรอเนาะ
โอ้ย
<laughs>
เพิ่นได้กินมาพี่โพนเด้
อืม
จากโคกบแล้วก็สิโคกันในต่อ
ตำยะมาคิดจ้ะ ตำนี้เลย
โคเท่ากันไหนเนี่ยบ้างไง เยอะคมกินมาบอกคมมันแต่ยังนาที เจ้าไอ้เบิร์ดญาติเพื่อคมเยอะเพื่อคม
ยอดขมแซ่บอยู่แต่ขมกะขมบ้างขมอันนั้นมาอินไม้ล่ะ กินได้ขม มาละที่กินดิบ
แต่ก่อนว่ามาชอนเป็นเฮ็ด
อุตส่าห์ได้กินกบยังพักกบผู้โม่ได้ยังไง
อุตส่าห์ดีใจว่าเป็นเฮ็ดเห็นดอก ท้ายกับบ้านมอนคือเก้าน้องเอ้ย
คนที่เคยนี่กันเนาะ ทิมโหลดเนาะเชมาเลยทิ้งเถอะ
เสียป่ะนะ
นี่เมาเนาะยามมันยามมันเถอะ
คือเบื้องอันนะขนาดมุนแล้วก็ยังตกง่ายอยู่เนาะใช่
บ่ ยามเลยจุเมามื้อเลยเมานะ
เดี๋ยวจานไปขี้พุ่น
เดี๋ยวเราเมายามนี้จ้ะ
มันขี่อยู่เนี่ยนี่ก็แม่ถึงจะกินย่ำเลือกับเมาย่ำนั้น
คนมันเมาแต่เก่าละ
คือมีอ้อในเฮ้ยนี่
แบบยามมังคดกินโหวานเลย
บ่อันเดี๋ยวออกก็อยากให้กันกันกันหม้อความเลยเลยหม้อหนึ่งความก็ไปใส่ตัวนั้น ได้ดิบ
อืม ลืมโบ่งแล้วบัดนี้
นี่ ว่าพี่เลย
ทำไป
เชื่อเหรอ
โอเคนะ
เชื่อแล้ว
เออ
ปีหน้าพุ่นหนูลายปีหน้านะมันก็บกเป็น
โอ้ย ปีหน้าจักหมด
บ่มันก็บกมันเป็นนี่จ้ะ ปีนี้มัน เป็นแต่นี่ก็มีอยู่แต่มันไปใช่หมดละมันเลย พกมันกินลายเลย
เพราะพวกเราประจันเนี่ยเป็นลายอยู่เป็นมีคู่กัน เมิดเลย
ทีละ
พวกตัวยิ่ง
สุกแล้วล่ะเดี๋ยวเฮอบ่สอนเพิ่มน้ำอีกพี่น้อง
ตัวแล้วก็
บักแล้วขึ้นมาได้เลยบัก
โคสุกกันละ โอ้ย เอาเพิ่มเลย
เพิ่นเลยนะเอาลายใช่ป่ะ
อ่า
ลายเลยเชื่อโบกอีหมอนี่เพื่อจะโทรมาโบกผู้ใด
บ่
มาโบกพอแล้ว
น้ำ
น้ำมาโบก
โบกเชื่อปุ๊บมันยัง
คนใส่ซื้อมาโบกแล้วบัดนี้
มันยังได้ลายเลยเอาโบกเอา โบกเชื่อ เมยน้ำไฟนี่ก็พอเมยนี่
ลีถึงวินโฮละ
โคบ้าง
โคบ้าง
อืม
กินเนาะ ตัวขุดมันก็
เสื้อขี้โพนมันแซ่บได้เนาะ
เอารอนเอาแบบ
อืม
ผมลำ
เดียวเลยนี่
ผมลำเลย
คมแล้วก็
เสียดายแต่บ้างน้อยไป มีสองเมนูมื้อนี้พอทนเป็น เพยลาบบ้างแน่ มันอะไรน้อยจนขึ้นชีเหลือง
อืม ทำลำน้ำกระปุ้นแล้วหน่อย
เออ
ต้นกบกับต้นมะโบกพอจิมันก่อนจะมาแห้งเดียว
ตอน
เชล่าเชล่าคือนี่จะยอดพักนั้นมกบกนั้นหมดก่อน
ตอนกบคือสิหมด
เอามาเชื่อไอ้บอยน้ำนะเฮ้ย
พด พดข้างนึงเขาว่า
เอาทำนี้บ่
พอแล้วพอแล้วมันจางได้ชื่อละ
จางนะ ส่วนไปกินกบเฮ้อไปสอนชิม
เมื่อว่าไปกินกบ
<laughs> บอกกินนี่ก็บอกกินไปกินไม่ครบเลย
คือว่าไปกินกบบ่สอน
กินบ่ได้ตอนมันดิบอีชุใช่ไหม
<laughs> ปีนคำมาเด้อบ่สอนเด้อ
เอาอีเฮ็ดเจโน่
พอละพอละเฮ้ย
พอแล้วบ่
อืมแซ่บเลย พอละได้เยอะเชื่อฟรีแล้ว
เนี่ย
มันแต่ข้างในมันบ่
ไปเชอ
นึงตัว
ไปละ
ง่ายมัน
อันเพิ่นจะนี่
รอเขาใจเป็นเฮ็ดกินก่อนบัดนี้
มกบ้าง มกบ้าง เออทุกแล้วบ่ยัง
ยัง
หมด
ว้าแกงกบเป็นแต่แซ่บแห้งเนาะให้เราแบ่งกันได้ผ่านบ่
พ่อบ่เฮ้ย เออพ่อบ่ พ่อบ่
แบ่งในผ่านกองเพราะว่าเป็นมีมาสายละทีมงานเฮากินข้าวก่อนละ ก็แบ่งให้เพิ่นก่อน
อืม
บัดนี้ก็สิได้หากินข้าวกินน้ำก่อนละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้ก็สายแล้วละกินปลาได้ผ่านก่อนมื้อนี้
เวียดผลหมูก็เยอะบ่
มีตั้งสามเมนูของกินเฮามื้อนี้นะ
มอน
ฮะ
เวียดผลหมูก็เยอะมีแต่อันแซ่บนะ
ไม่ใช่มึงหรอ
จำไหมเฮ้ยประจำบ่
อันนี้นะมกบ้างเขา
จำไหม
จำแตะมุแรงหลายบาร์เลย
เบิ่งจำก่อน
จำไหม
อืม
เห็นไหม
อืม
ไม่แรงเนาะ
นี่ว่า
มกบ้างอันนี้นะ คมคักขนาด
โดดโดด
คนใช้ไปกินปิ้งหนู
เอาเด็กมานอนในเด็กเมา
แต่ละคนไปกินในกินเท่าบาวคนใช้ผู้เดียว
คน
สอนกินบ่หนูกะ
คนมาใหม่
บ่ใจเด้
กระเมาของกันไปเลย
แซ่บๆยามเช้าพี่น้องเอ้ยกะวิเช้าละเทียงละ
เออเพื่อเพื่อเมาก็เมาเลยเนาะ กินยังมันก็เมา
เมนูเฮาก็ มีตั้ง สามสี่ เมนู
ที่ทางมาฟิต
จักไปเรื่อยๆโคกบจะท่านลงจะไปนี่นะ
ข้างในมันจะไปใช่ไหมเครื่องของผม
คือในมัน
ไม่มันจะกินของผมเนาะ
ตัวนี้มาแห้งเลย
เพิ่งกินโคกบนะ
ทิศ
มาใจ
ทิศ อ่ะนี่โคพวกนี้ เจอเด้ ผมว่า
ฮะ
ก็เห็นแต่โต
น้องมันกินครบก็กินนั่น
มัดคอเด้
สร้างให้เป็นเป็นยังไงบ่นะเป็น ไม่สร้างก็แล้ว
ต้มระบบมอเตอร์บ้า
สร้างอื้อๆอยู่ ตักเริ่มเบี้ยตักจะมีสร้างบ่
กินนะแม่บางนะมอน
กินอยู่เด้อ
โอ้ย
จะเป็นโง่
นี่คือโง่
นั่นเลย ก็รถได้เหนียวคักไปแล้ว
ผมลำลำ แต่มันแซ่บ เชื่อเป็นโน่ก็แซ่บ
กินแสบไปเลย
แต่เจ้ามาคิดจุกเสือป้าคักเลย
ก็ลังครับเดี๋ยวก็ มีกินตีนกบถ้ามีกินกบได้
ให้กับพวกง่อยว่ากบหมดก่อน <laughs> มาโบกหมดก่อน
โอ้โห
ตีง่ายเท่าเนาะพอที่มาหอดเจอให้
กินตีนนะละ พอดีพอดีในพานมา ได้ปะในพาน
ได้ได้มือเลย
ได้เมยเซ็ตอีบาทเนี่ย
เข้ากับมอนกินหมดละ
อ่าเขาก็บ่ใจ กำเฮาเม็ดติ๊บหนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> กินข้าวลายกันนะเนาะ
แห้งเลย
เลยแต่บ่ชอน
แต่ว่าได้เกี่ยวข้าวแล้ว
อ่ะ ตอนนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ ทางทีมงานจะหาพักผ่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากพักผ่อน ในระยะหนึงก็ทาง ทีมงานเฮาก็พาเดียวไปหาด่านหมู่พี่น้องเอ้ย ทางในพานกองเพิ่นว่าหมู่อยู่ปลายห้วยโดนนะ ก็สิได้ไปกับเขาบ่สอนแน่ ทางทีมงานเฮาผู้หนึงไปแล้วล่ะ ก็สิได้ปิดคลิปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ที่ให้กำลังใจแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย แต่ผู้เลิกเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พอเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงส่ำนี้ละ คลิปหน้ากับพบพอกับเฮาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย